ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารกันแล้วนะ ร้านอาหารแบมบูค่ะ โชเฟอร์พาเรามาบอกว่าร้านนี้จะมีอาหารใส่กระบอกใช่ไหมอ่า เราก็อยากจะมา ร้านอาหารร้านนี้ก็อยู่ติดริมแม่น้ำคานนะคะ วิวสวยมากค่ะ
ใจว่ะ
ร้านนี้อุปกรณ์ภาชนะในการใส่อาหาร
สั่งที่
จะเป็นไม้ไผ่นะคะ
เมื่อกี้ได้ยินบ่นอยู่เลย
มามามาเดี๋ยวก็สั่งข้าวกิน
จะเป็นไม้ค่ะ
ได้ยินบ่นอยู่เลยว่ามาสักไกลอะมากินเนี่ย
อ๋อทานแล้วทานแล้วอ๋อ
ไอ้อยากกินไอ้สั่งเลยไอ้สั่งกินเลย
<laughs> ไม่กล้ากินอ่ะ
นี่เป็นกระติกใส่น้ำแข็ง
อืมและนี่ก็คือไข่น้ำ
<laughs> จอกจอกเขาเรียกจอก
จอก จอก จอกเจ้า
นี่คือเมนูอาหารตำแตงจ้ะตำแตงหลวงพระบาง
อืมตำแตงเหรอ
แตงอะไรก็ไม่รู้
ยังไม่เห็นแตงนะ
เมื่อกี้เขาบอกตำแตง
ตำแตงค่ะตำแตง
รู้แตงอะไรไม่ใช่ตำแตงกวาโอ้ใช่
อืม ตำแตงกวา
ใช่แตง
อืม
แตงกวาอยู่ข้างล่าง
บ้านเขาละแตงข้าวสวนนี่
แตงมันอยู่ข้างล่าง
อันนี้เป็นผัดผักน้ำ
อ่ะกินไปกุ้ง
อืม
อันนี้งา งาเขาเรียกอะไร อันนี้สาหร่าย
สาหร่าย สาหร่ายอะไรนะ
สาหร่ายโรยงา
เขาเรียกอะไรปลานะ
นี่อะไรอ่ะ
ว้าวที่ตักเขา
อืม ดูภาชนะแต่ละอย่างทำมาจากไม้นะคะ นี่คือที่ตักน้ำแกง
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่นะคะ
อืม น่ารัก ภาชนะทุกอย่างทำมาจากไม้หมดเลย
ไม้ไผ่ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม เอาแล้วเอาเลย นี่คืออ้อหลามนะ
อ่ะเปิดเปิดลูกเปิด อ่ะโอเค
อาหาร
อ้อหลาม
เมนูแนะนำของร้านนี้ค่ะ
อ่า
มาเป็นกระบอกค่ะ
อ่าทีละค่ะ
อ่าเท
อืม อ้อหลาม
มหัศจรรย์มากเลย
โอ้ย
โอ้
พอดีถ้วย
เป็น
ยมาเป็น
นะ
ไก่ใช่ไหมอุ้ย
กระบอกไม้ไผ่เลย
อย่าลืมมันยังเหลือตำแตงนะคนสวย
น่ากิน
ตำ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 
อ
โอ้
ลำพวง
ืม
ตำ
หลวงพระบาง
ตำหลวงพระบาง
อืม
โอเค
อ้าว
นี่อ้อหลามอ้อหลาม
ถ่ายถ่ายวิดีโอแต่ไม่เป็นวิดีโอ
เสนอหน้าออกมาหน่อย
นี่คือตำหลวงพระบางจ้า อุ้ยนี่ตำ
มะละกอ
อันนี้ตำแบบนั้นแหละ
หลวงพระบาง
มะละกอเป็นแผ่น
มะละกอเขาจะไม่ได้เป็นเส้นๆเหมือนกับบ้านเราเนาะ
เออเป็นแผ่น อ่าเป็นแผ่น
เขาทำเป็นแผ่นๆเออ
เป็นแผ่น เหมือนเส้นใหญ่เลยค่ะ
ใช่ใช่
อ่ะฮะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเออ
อ่าเอาไหนชิมซิ
ไหนดูดิ
ชิมซิรสชาติเป็นยังไง สองเชฟค่ะ
อือหือ
สองเชฟกำลังชิม
อืมแซ่บหลายเลยอร่อยมากเลย
อืม
เอาเอาอีกชามได้ปะ
ได้
เอา เอา เอาให้หมดก่อนเถอะ
อร่อยมากเลย
ให้มันหมดเถอะ
เอาให้หมดก่อน
อร่อยมาก ๆ เลย
เจ๊มันยังมีอะไร
อืม
ขาด
อิ่มหนำสำราญแล้วค่ะ คิดเงินค่ะ มื้อนี้
สามแสนห้า
สามเจ็ด
เท่าไหร่นะ
สามแสนห้าค่ะ
สามแสนห้า
ทิปน้องเข้าไปเลย
มาเที่ยว มาเที่ยวลาวนี่
เศรษฐีชัด
เป็น เป็นมหาเศรษฐีเลยค่ะ กินมื้อหนึ่งสามแสนกว่าบาท
อยู่บนรถแม่
ๆมือนี้มือนี้
จริง
พูดผิดค่ะ ไม่ใช่สามแสนกว่าบาท สามแสนกีบค่ะ
ตำหลวงพระบางก็อร่อยมาก
เช้านี้ที่หลวงพระบางอีกวันหนึ่งนะคะ เราก็มากินอาหาร อาหารที่หลวงพระบางไม่รู้เรียกว่าอะไร เดี๋ยวถามเขาดู มันคล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อบ้านเรา
คือกัน
เขาเรียกว่าอะไรคะ
อยู่นี่เออแหนมข้าว
อ่า
แหนม
อ่า
แม่น ไอ้สะดุ้งมาได้ไหม
มันข้าวเกรียบปากหม้อ
แหนมเออแบบ แหนมดิบ
แหนม
แหนมดิบ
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 อ่า ไป เดี๋ยวไปลองชิมดู
เออ
ก็
ขนมจีน
อาหารประจำหลวงพระบางนะคะ เราก็เรียกกันไม่ถูกค่ะว่ามันคืออะไร
ไม่ได้ปรุงให้นะคะ
ก็มีน้ำจิ้มมาให้เป็นถ้วยๆ แล้วก็มีเครื่องปรุง
เครื่องปรุงก็คือแบบเดียวกับที่เจ๊ปรุงนั่น
อ่ามีมะนาว มีพริก อันถาดนั้นอะไรถาดแรกอ่ะ อันเนี้ยค่ะ
ไหนคะ
ถั่วค่ะ
เนี่ยค่ะถั่ว
เครื่องปรุง
ถั่ว
อ๋อ
คุณคุณก็จะใส่ถั่วใส่พริกใส่มะนาวอะค่ะ
อ่า แล้วก็เอามาผสม
อ่ะ
อันนี้คืออันนี้
ใช่
อันนี้คือมันมา
อันนี้ก็จะคล้ายๆข้าวเกรียบค่ะ
ห่อไข่เห็นเมื่อกี้มีไข่
นี่นะคะ
เรียกไม่ถูก
แล้วเราก็ราดนี่เลย
แต่ละอย่างเราก็เรียกไม่ถูก
นี่ไปตักสิ ตักเนี่ยตักมาเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็มาใส่มันจะมีฝาไหม
จิ้มก็ได้ราดก็ได้ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นหมูยอ
ลองจบดูอร่อย
อ่ะ ไหนชิมดูสิ
อร่อยไหมใช้ได้ไหมอืมแซ่บเยอะ
สั่งมาไม่เป็นอีกแล้ว
อันนี้เป็นเห็ดทอด เห็ดดำเหรอ
อืมดำ
มันเป็นสีดำอยู่แล้วหรือว่าทอดแล้วดำ
หนูก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือ นี่คือรวมๆนะคะ อาหารที่หลวงพระบาง
สองอันนี้ไปคืนเอานี่อันเดียวนี่อร่อย
มาลองกินกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง
อันนี้กินไม่ได้
อ่า นี่วิธีทำอาหารประจำของหลวงพระบาง
ตะไคร้ดิ
ใส่ไข่ด้วย อืม
แล้วเดี๋ยวซอยจะจ่ายนะเธอ
สุกแล้ว ใส่เครื่อง
เอาปลาติม
อืม ชิ้นหนึ่งเท่าไหร่คะแบบนี้
ตัวชิ้นหนึ่งสินะ
อืม
ถ้าใส่เครื่องปกเก้าพัน
อ๋อ ก็ร้านนี้ขายดีมากเลยค่ะ คนเต็มร้านเลย มีคนมาซื้อตลอดเลย ถ้าใครมาเที่ยวหลวงพระบางก็อย่าลืมแวะมากินกันนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงไหนคะ
อยู่อันน่ะบ้านมโนนะปกสแก้งเก่าอานังเดือนแหลมข้าว
อ๋อค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เรามาเที่ยวหลวงพระบางเราก็ต้องมาทานอาหารที่เป็นประจำท้องถิ่นเขานะคะ กันหรือยัง
กำลังจะสั่งจ้า
เมนูริมน้ำโขงวันนี้เราสั่งอะไรกันบ้างเนี่ย
อันนี้มันดำน้ำมัน
อันนี้อะไร
ปลาเนื้ออ่อน
ไม่หรอกน้ำมัน
ปลาเนื้อ
ทอด
มันดำน้ำมัน
อ่อนทอด
กระเทียม
เก่า
กระเทียม อันนี้ล่ะ
ส้มตำหลวงพระบาง
อ่า นี่
อ่า ผัดผักน้ำ
อ่า นี่
สลัดผักน้ำ
โอ้ สลัดสวย อันนี้
ไส้อั่วลาว
ไส้อั่วลาว
ไส้อั่ว
ตำถั่ว
ตำถั่วแล้วไอ้กุ้งน้อยนั่นคืออะไรคะ
กุ้งน้ กุ้งน้ำกุ้งแม่น้ำโขง
อ๋อ อันนี้เราซื้อมาจากข้างทางใช่ป่ะ
น้ำทานน้ำทาน
อ่า
ปลาเนื้ออ่อนอะไรไม่น่ากิน
อ่า ขอให้มีความสุขกับอาหารมื้อเย็นริมฝั่งโขงกันทุกคนนะ
เดี๋ยวเราจะเก็บตะวันที่ริมฝั่งโขงนะ
อ้าวร้านนี้
อ่า
คะ
เราจะได้กินด้วย
บอกร้านนี้โอมาบ้าเขามากิน
ค่ะ
อ่า
ด้วย
โอบามามากินเลยนะ แต่เขามากินแต่มะพร้าว เขาไม่ได้มากินอาหาร
ไปไปถ่ายรูปโอบามาด้วย
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว ใส่บาตรกันเสร็จแล้วจ้า สาวสวยทั้งหลาย คราวนี้ก็มาหาอาหารใส่ท้องตัวเอง สั่งอะไรกันบ้างจ้าสาวๆ
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟโอเลี้ยง
อ่า
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
แล้วก็
ข้าวเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้นแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นแหละข้าวเปียก อันนี้คือข้าวเปียกเส้น
อ๋อข้าวเปียกแล้วก็ข้าวเปียกเส้นเนาะแล้วก็
นี่ นี่
แล้วก็กาแฟคนกันเอง
คนกันเองใช
คนกันเอง่ค่ะ
ใช่
หากินของเขาเอง
อ่านี่ ร้านนี้บรรยากาศสุดยอดริมฝั่งโขง
ข้าวเปียกอร่อย
นะเอาเหรอเจ๊จะเอาเหรอ
ยังไม่เอาเอารับผิดชอบนี้
นั่งเลยมาให้ก็ได้
ไม่เป็นไรลูกป้าถ่ายวิดีโอ ช้อปปิ้งกันหมดแรงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่
หมดแรงแล้วค่ะ
หม
ะ
ตัง
ดแรงหมดเงินด้วย
แล้วตังก็หมดด้วยอะค่ะ
อ้าว ดีนะยังเหลือกินข้าวเนี่ย
ใช่
หมดด้วยค่ะ
กินทั้งข้าวกินทั้งเบียร์ค่ะ
<laughs>
เรียกเลยค่ะ วันนี้ มาเท่าไหร่มาใช้เรียกเลย
วันนี้หมดไปเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบล้าน
คนเยอะนะดูเด็กวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
เจ๊ขอน้ำแข็งนิดหน่อย เนี่ยคล้ายๆแหนมเนือง
นี่
คือทำน้ำเหมือนแหนมเนืองอ่ะ
ปอเปี๊ยะหลวงพระบาง
อ่าปอเปี๊ยะหลวงพระบาง
โอ้โหมือจะพันกันแล้วน่ะ
ใครบอกไม่หิววะ
ฮะ เออ
กุ้งอะไร
มือจะพันกันแล้วน่ะ
ฮะ
ไม่กิน
ใครบอกไม่หิววะไม่กินแล้ว
ไม่กินอะไรแล้วนะเย็นนี้ไม่กินอะไรละ
ไหนกินยังไงใส่อะไรมั่ง
นี่อ่ะใส่ทุกอย่างที่มีเนี่ยมีผักมีเอ่ออะไรนะเนี้ย
อ่ะไหน
ตะไคร้เหรอ
เฮ้ย
นะฮะ
หัวปี
หัวปีหัวปี
หัวปี หัวปีใบสะระแหน่
ผัก สะระแหน่ผักี
ผักช ขนมจีน
ต้นหอมผักชีขนมจีนผักหอมใบชะพู
อืม ใบชะพู
โอ้ย
ค่ะ
เยอะ
แล้วก็ปอเปี๊ยะ
อ่า
ใส่ลงไป
เยอะในคำเดียวกันสุดท้ายก็ใส่ปาก
ค่ะแล้วก็ห่อ แล้วก็ใส่ปากเอา
เออเฮ้อ
อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs> นี่ร้านปอเปี๊ยะที่เราสั่งไปกินกัน สามชุด อร่อยมากๆค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวหลวงพระบางก็อย่าลืมมาชิมนะคะ บนเครื่องก็จะมี ของขายนะคะ อันนี้เป็นขนมปังแล้วมีไส้เหมือนแซนด์วิชอะแต่เขาเรียกข้าวจี่ อันเท่าไหร่คะ ซาวสิบห้าพันกีบ
สามสิบห้าไม่ใช่สามสิบ อันหนึ่ง ขายไงเนี่ย ขวดเลยค่ะ
สามหมื่นห้าใช่ไหม
อ่าค่ะ
ซาวสิบห้า ไหนดูสิ อุ้ยน่ากิน เปิดสิ เปิดสิ
มาสปปลาวต้องลองชิมนะคะเป็นอาหาร ข้าวจี่เป็นขนมปังแบบขนมปังฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็มีไส้ เยอะแยะเนี่ยค่ะ
โอ้โห
น่าทานมากอันยอย
โอ้ย
ค่ะ ราคาสามสิบห้า
อืม
สามสิบห้าพันกีบก็คือสามหมื่นห้าพันกีบนะคะ
สามสิบห้าพันกีบ ก็ เจ็ดสิบบาท
อ่าประมาณเจ็ดสิบ
ลองกินดูซิเป็นไง
อร่อยนะคะมามาทีไรก็อย่างนี้ทุกครั้งเลยนะคะ
อือ
อื
<laughs>
ม
เป็นไง
อร่อยค่ะต้องใส่ต้องใส่เครื่องปรุง
ใส่ซอสอ่ะ มีเครื่องปรุงให้ด้วย มีพริก น่าจะเป็นน้ำส้มด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ซอส
ซอสพริกซอสมะเขือเทศมีครบ
อ่า
อ่านะคะ
ใส่เครื่องปรุงแล้ว
ใส่เครื่องปรุงครบนะคะ
อือหือ
อ๋อ อือหือ
อือหือ เป็นแต่แซ่บ
อืมอร่อยค่ะ
เช้านี้ก่อนจะออกเดินทางไปเที่ยวนะคะ เราก็มาแวะกินข้าวเปียกเจ้าอร่อยของวังเวียงนะคะ
เส้นมีสามอย่างแบบนี้เลือกเอาเส้นไหน
นี่ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เส้นมีสามอย่างแบบนี้เอาเส้นแบบไหน
อ๋อ อ๋อ
อ่ะใช่ไหมจ๊ะ
อ่า เดี๋ยวเราก็สั่งกันละ เดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าเป็นยังไง
ไม่ได้อย่างอื่นไม่ได้สั่งเลยใช่ไหม
ใส่โจ๊ก
สั่งเส้นมาเดี๋ยว
ค่ะ
ขิงบดเหรอไหนดูสิ
ขิงบดค่ะ แล้วก็นี่พริกไทยบ้านเรานะ
อ๋อ
ไอ้กุ้งเอาก๋วยเตี๋ยวเส้นมาจานนึงมาแบะลองชิม
คะ เทก็ได้จิ้มก็ได้เท
โอเคก็ได้กินก็ได้
นี่โจ๊กค่ะโจ๊ก
บ้านขวน ขนมบ้านขวน
กวนโตกวน
อ่ะเจ๊มนสั่งอะไรคะ
บ้านกวนอ๋อ
อัน
ปั้นแล้วก็กวน
จ้ะอันนี้ปั้นกวน
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ไม่
ปั้นกวน
ปั้นกวนปั้นกวน
ปั้นกวน
ปั้น
ปั้น
เวียง
กวน อ๋อปั้นแล้วกวน
กวน
วังเวียง
อ่าปั้นกวน
อ๋อ
วังเวียง
กวนวังเวียง
อ่าอาหารประจำ
อันนี้มะนาววังเวียง
อันนี้ข้าวเปียกอันนี้ข้าวเปียกข้าวเปียกค่ะ
ข้าวเปียก อ้าวข้าวเปียกก็เหมือนโจ๊กเลย
ข้าวเปียกก็โจ๊กบ้านเราอะ
อ๋อ
โจ๊กค่ะ
ค่ะ
ข้าวเปียกก็คือโจ๊กอ๋อ
ไม่ใช่ข้าวเปียกโจ๊กโจ๊กโจ๊ก เดี๋ยวข้าวเปียกเป็นเปียก
นี่เขาเรียกว่า
ปั้นกวน
ปั้นกวนนะคะ
ปั้นกวน
อ่ะ ชิมดูสิ
วังเวียง
ใส่นะคะ ใส่น้ำจิ้มนะก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ
อ๋อ
อืม เราสักครู่ตะเกียบไม่ไม่ทูขอไม่ทูหน่อย
ไม้ทู อ๋อ เขาเรียกไม้ทูเหรอ
ทู ค่ะ
จะกินกาแฟประเทศลาวไหม
อันนี้นะคะคือเดี๋ยวนะคะ อันนี้คือไม้ถู อ๋อขอบใจ
มีไข่ด้วย
ยังไม่ได้โจ๊กสอง
อ่ะไข่เอาไข่ลวกไหมคะ ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่าปั้นกวนจะแซ
เจ๊เขาไม่กินเผ็ดหรอก
่บขนาดไหนนะคะ
เจ๊เขาไม่กินเผ็ดหรอกนั่นนี่ นี่หมักเผ็ด
ข้าวเปียก ข้าวเปียก อ๋อนี่ข้าวเปียกเป็นแบบนี้
อ่ามาทางนี้เลยค่ะ
นั่นละข้าวเปียก
อันนี้คือข้าวเปียกนะคะ
อ๋อ
อันนี้คือข้าวเปียกนะคะ
อ๋อ ข้าวเปียกเป็นแบบนี้
นี่เจ๊ข้าวเปียกเป็นเส้นแบืบนี้เส้นเล็กๆ
อ ม
กระเทียมเจียวหอมๆเส้นเล็กๆนะคะ
ใหม่ๆ เหนียวเหนียวหนึบ
ใส่ ใส่เอ่อหมูยอ
ๆหมูยอใส่หมู
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชิมแป้งกวนก่อน
แต่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกเฝอที่เราไปกินวันนั้นนะ
ไม่
ปั้นกวนปั้นกวน
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ไม่อันนี้
ยกจานไป
นะคะ
อันนี้ข้าวเปียก
ใกล้ๆปาก
ถ้าเฝอก็จะเป็น
อันนี้ปั้นกวนนะคะ
อ่า
ตกลงใส่ปากเธอหรือใส่ปากฉัน
อื ม
<laughs> เป็นไง
อืม
เยี่ยมเหรอ
มาถึง
อ่า
มาถึงประเทศไทยก็ได้กินกาแฟลาวค่ะอร่อย
เดี๋ยว ขอเวลากินกันสักแป๊บนะคะ
กาแฟโบราณ
จะเป็นร้านอาหารและขายของของป่าของชาวบ้านเอาออกมาขาย เป็นอาหารที่อยู่กับลำธารที่อยู่ชิดกับเขาเลยอะค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆเลย
อืม
ร้านอาหารเต็มเรียงรายเต็มไปหมดเลย
โอ้ มีลำธารด้วย มีลำธารด้วย โอ้ย นี่ ตกลงเราจะนั่งตรงนี้กันเนาะ
ไก่เป็นโอ้แม่
อืม อืม นี่บริเวณร้านอาหาร โอ้ย ที่นี่ ที่นี่มีแต่วิวงามๆ
ช่วงนี้ช่วงนี้น้ำด้วยนะ
นี่คือเมนูอาหารของร้านนี้นะคะ ก็อ่านเอาค่ะ เพราะว่าอ่านถูกมั่งไม่ถูกมั่ง ก็มีราคาสองหมื่นบ้าง สามหมื่นบ้าง หกหมื่นบ้างนะคะ อ่า ข้างนี้อะไรคะ
อันนี้ชื่อร้านค่ะ
อ๋อ
ร้านตุ้ย
ร้านตุ้ยผาอะไรอ่ะ
ขารวมเหรอ
ผารวมเหรอ อ่า อ่านกันเก่งๆ ก็ช่วยช่วยกันดูช่วยกันอ่านนะคะ
สวยจะขึ้นมาถ่ายคนไม่สวยเนี่ย
<laughs> วันนี้เราสั่งอะไรกันบ้างเนี่ย มีตำแตงมีปลากดน้ำซอง
ถ่ายแบบนี้ถ่ายมาหมดเลย
มีส้มตำ
ถ่ายมาให้มันเห็นตรงนี้หมดเห็นหมด
อันนี้ปูภูเขานะ เห็นเห็นเห็น
ไม่เมาจ้า
เจ
ปูค่ะปู
๊
ปูปูค่ะ
ค่ะ
ปูค่
ปู
ปูค่ะปูค่
ะ
ด
ะ
ปูค่ะ กินดูสิคะ
ปู โอ้ตัวนี้ไม่สวยตัวนี้สวยกว่าค่ะ
ลองชิมดูซิเป็นยังไง
อาเจ๊ผลข้าง
ท่าทางน่าจะอร่อยมากเลยนะปูภูเขา
ำนะคะ
ปูสวยนะคะ
อืมเยี่ยม
อร่อย
เยี่ยม
เยี่ยมอร่อยมาก
ไหมคะ
เยี่ยม
อร่อยมาก
โอไหมคะ
นี่เพิ่งเคยกินปูภูเขาเนี่ยอร่อยว่ะ
อ่านี่ค่ะ
มาดูวิธีทำโรตีไม่งั้นมาไม่ถึงวังเวียงนะคะ
อ่า สั่งอะไรไปมั่งคะ
สั่งโรตีนูเทลล่า โรตี
ขายก็สวยนะเรา
ใส่ไข่ใส่นมค่ะ แม่ค้าก็สวยมากเลยค่ะ
มีหลายรสมากเลยนะคะ
ใส่รสมากเลย
อันหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นถึงสามหมื่นกีบค่ะ
สวยประกอบ
อ่า เราก็ซื้อร้านนี้นะ แม่ค้าน่ารักมาก
นูเทลล่าหนึ่งไข่ไข่ไข่นมหนึ่งแล้วก็ไข่ไม่นมไข่ไม่นมใช่ไหม
ใช่ไข่ไม่นมแล้วก็ไข่กรอบด้วย
ไข่ ใส่
โรตีที่แปลกและอร่อยที่สุดในโลกเลยเยอะ
อ่า นี่ นี่ไส้อะไรคะ รสอะไรคะ
อ่าอะไรนะ ไข่
ไข่
ไข่นมกล้วย
นม น้ำ
อ่
ค่ะ
ตาล
า
ไข่
โอ้เดี๋ยว
นมค่ะ
<laughs>
แล้วก็กล้วยค่ะ
อ่ะ ชิมสิคะ ชิมสิ
แต่ลองดูนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหน
อ่ะ
มาชิมกันด้วยกันนะคะนะอ่ะคอยชิมกันนะคะ
เจ้านี้อร่อย
อ่ะชิมชิม โอ้โห
โอ้
ย
อร่อยไหมคะ
ย
มันไม่กรอบเลย
อ่าก็สั่งแล้วกรอบไง
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกเจ๊
ใครมีโอกาสมาเที่ยววังเวียงก็อย่าลืมนะคะ มาอุดหนุนโรตีค่ะ มีหลายเจ้าเลยนะคะตรงบริเวณหน้าวัด
ญาติหรือเปล่าคะ สาวหรือเปล่า สาวหรือเปล่า
นี่ใส่ไข่
ของฉันนมเยอะ
นี่ก็ใส่ไข่เหมือนกัน
ใช่
แต่นี่ทำหน้ากิน้
โอ ย
เออ
โอ้ย เป็นตาแซบ
เป็นตาแซ่บไรอะ
อ่า อร่อยป่ะอ้าวร้อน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 
อืม <laughs>
รอสักครู่
โอ้ เป็นตาแซบ
กรอบค่ะกรอบและอร่อย
อือหือ
เดี๋ยวนะคะรอสักครู่นะคะ
อืม
ร้อนนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ อืมนมเยอะ
ไว้ร้อนละหก
อุ้ยลูกหก
เอาใหม่นะคะ มันร้อนค่ะ
ดูคนสวย ดูท่าคนสวย
มาทานโรตีที่เวียงจันทน์นะคะอร่อยมากค่ะ
วังเวียงวังเวียง
อาวังเวียงค่ะ
เจ๊บ้ง เจ๊บ้งมาใกล้ๆหนูหน่อยประดับ
<laughs> ค่ะตรงนี้วัดอะไรคะ
วัดกลาง
วัดอะไรนะ
วัดกลาง
วัดกลาง
อ่ะ
วัดกลางวัง
ค่ะ
ได้แล้ว
เวียง
ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นโรตีที่อร่อยมากเลยนะคะ
ว้าว
อืม
อร่อยค่ะอืม
<laughs>
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะจะชิมให้ดูนะคะ
นู่นนะบานาน่าป่ะ
นูเทลล่ากับบานาน่า
ค่ะ กับบานาน่า
นูเทลล่าแล้วก็บานาน่า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมันจะร้อนถึงลำไส้อีกนะคะ
บ้านน่ะน่ะ
อุ้ย
เอานะคะพร้อมหนึ่ง
โอ้ยร้อน
สองสาม เนาะ
โอ้ยไม่ได้จากกล้วยร้อนกล้วยกล้วยร้อน
อืม อืมแซ่บ
แซ่บ
อันนี้มันอร่อย
อืม
มันแบบ
ตอนนี้คือ
แต่ล่าแล้วมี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 กล้วย
ได้กล้วยอร่อย
ตอนนี้คือ ชมรม โรตี
อร่อยเดี๋ยวลอง
ไม่ต้องกินอะไรแล้วค่ะวันนี้โรตีอย่างเดียวก็อิ่มแล้วค่ะ
ค่ะ ถาดนี้ก็เป็นโรตีใส่
ไข่
ไม่ใส่นมใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะ น่าทานมาก อืมตอนนี้ออกจากวัดศรีเมืองมาแล้วนะคะ เราก็ มาประเทศลาวขาดไม่ได้นะคะ ต้องกินเฝอค่ะ
เปิดได้ไหมนี่
นี่ค่ะ เฝอนะคะ ก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยว ที่ประเทศไทย
ร้านเปิดคนเก่ง
เปิดร้านชื่อร้าน
คือร้านร้านเปิด คนเก่ง
คนเพลงเหรอ
อ๋อ
อ่า อ่า ไหนคะ เฝอ
โอ้อร่อยมากเลยค่ะ
ไหนคะ เป็นยังไงบ้าง อือหือ
แชร์
รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยมากค่ะ
อ่า
ร้านดังที่นี่เลยนะ
ร้านดังเนาะ แต่เราก็เรียกชื่อร้านไม่ค่อยถูก
ร้านเก่ง ร้านเปิดโพนเก่ง
อ่า ขออนุญาตถ่ายนะคะ ร้านอะไร
ทั้งเม็ดเลยร้านเปิดโพนเก่ง
อ๋อ ค่ะ
เจ๊อันนั้นจะปิดด้วย
อ่า นี
เฮ้ย
่
อะไรวะ
เฝอ อืม แต่ละคนแซ่บค่ะ
อร่อย
แซ่บค่ะ <laughs> อ่า ดูซิมื้อนี้เรากินกันห้าคน หมดไปเท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนแปดค่ะ
หนึ่งแสนแปด
หนึ่งแสนแปดเท่าไหร่นะ
อีกใบหนึ่งค่ะ
หนึ่งแสนแปดสิบสอง
อีกใบหนึ่งค่ะ
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็ไม่รู้คิดเอาเนาะ
ได้
แสนกับแปดสิบสอง
หนึ่ง โอ้ คิดเงินยาก
แสนแปดใช่ไหมตกประมาณสาม
ประมาณสองร้อยกว่าบาท
โอ้ ถูกมากค่ะ ห้าคน กินกันเป็นแสน กินก๋วยเตี๋ยวห้าคนหมดกันเป็นแสน ตอนนี้เราก็มาล่องเรือกันนะคะ เรือมีคาราโอเกะด้วยนะคะ เจ้าของร้านใจดีมากบริการประทับใจ ค่าลงเรือก็ชั่วโมงละสามแสนกีบนะคะ ชื่อร้านอะไรนะ บอกไม่ถูกอ่ะ
ร้านอาหารลาวเดิมสมเงิมค่ะ
ค่ะ
ที่แม่น้ำเงิมนะคะ
ค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวก็อย่าลืมมานะคะ เจ้าของร้านใจดีมาก ดูสมาชิกของเราค่ะ
ไหนแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มี
มากันแต่สาวโสดค่ะ งานนี้ นี่คืออะไรคะเนี่ย
กุ้งฝอย
กุ้งค่ะ กุ้งฝอยจ้ะ
กุ้งฝอยทอดกุ้งกุ้งแม่น้ำเงิมแม่น้ำ
อ่า อ่า
แม่น้ำ
อืม
เงิม
แม่น้ำเงิม
แม่น้ำธรรมชาติ
แม่น้ำเงิมกุ้งธรรมชาติ
อือหือ
เขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะ
แม่น้ำเงิม
กรอบไหมคะ
อร่อยมากกรอบอร่อยมากค่ะ
อือหือ
อร่อยมากลาวเดอร์
เราเด้อ
ต้องร้านลาวเดอร์นะคะ
กุ้งเต้นแบบ
เอาไหนเจ๊กุ้งชิมมั่งสิ
อร่อยเขาไม่ต้องใส่แป้ง
เมนูแรก เมนูแรก
อืม
อร่อยจริง
นะคะ
ไหน
ถ่ายยังอ่ะเมื่อกี้
อ่ะอ่ะอ่ะจิ้ม
อร่อยจริง
อืมนี่นะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ
ถ่ายเป็นืจานยังอ่ะ
ม
อืม
ยังไม่ได้ถ่าย
สลัดลาวสลัดลาว
นี่คือสลัดลาวเหรอคะอ้าวไหนไหนไหนลองชิมกันสิ
จ้ะ สลัดลาวเด้ อ
ลองชิมกันสิ
มีแมงวันตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
อ่ะ เอาใครจะชิม ใครจะชิม
เอานั่นไม่ตีนะลูก
เอาเลย
ค่ะ
เอาเจ๊กุ้ง
สลัดลาวเด้อ
เอาหน่อยสิ
อืมคนเยอะมากเลย
นี่คือผัดเห็ดค่ะ ผัดเห็ดรวม อันนี้ปลาคังลวกจิ้ม
ปลาคังลวกจิ้ม
สดมาก
อันนี้ส้มตำนะคะ
และอันไหน
อืมส้มตำลาว
อันไหนคือน้ำจิ้มของปลาคังนะคะ
จิ้มเปรี้ยวก็ได้ค่ะ
ซีฟู้ด
อันนี้ปลาอะไรคะนี่
อันนี้ก็กลุ่มใหญ่เจ๊
กับวาซาบิ
อืม
อันนี้ปลาอะไรคะ
ใหญ่อันนี้เท่าไหร่นะ
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ปลาเนื้ออ่อน
คันใหญ่
ปลา
ทอด
นี่เท่าไหร่
เนื้ออ่อนน้ำเงิมแม่น้ำเงิม
กระเทียม น้ำเงิมอ่า
สามแสนถูกก็ตายเจ๊
อันนี้
ปากเป็ด
ปากเป็ดทอด
สองชั่วโมงสามแสนนะเจ๊
อันนี้สลัดลาวค่
จะเยอะ
สลั
ะ
เลยนะ
ดลาวอร่อยมากเลยค่ะผักกรอบมากเลย
อืมคนเต็มคุ้มจะตาย คันใหญ่สามแสน
อะไรอยู่เนี่ย
ปากเป็ดค่ะปากเป็ดค่ะ
ปากเป็ด ปากเป็ด
ของคนไทยเนี่ย
อืมแซ่บมากเลยค่ะ
อืม เอาเอาเอาเลยเอาเลย
อร่อย มัน
เอาเลย
ทำเถอะเจ๊ตามสบาย
อย่างนี้นะ
จานนี้น้ำพริกแมงดาค่ะ
ไม่ต้องซีเรียส
มะเขือกรอบ
ต้องแบบนี้อะแบบนี้ถึงจะอร่อย
อ้าวเอาเลย เอาเลย นี่ นี่อื
เดี๋ยวมาลาวแล้วมา
ฟินสุด
มาที่นี่ถึงที่สุดถ้าใครไม่ได้มานี่สองที่
สาวน้อย
สาวน้อยดิสโก้
อยู่ในเมนูสาวน้อยเต้นดิสโก้นะ
สาวน้อยเต้นดิสโก้
อันนี้เป็นเมนูเอ่อดังของร้านเขาแต่ปกติของเขาต้องสด
ดังของ ปกติจะเป็นกุ้งเต้น
อ่าเต้น
ต้องดิ้นอยู่เต้นเหมือน
ระ บำแต่พอดี
เต้นดิสโก้นะ
เต้นจริงๆ
เราอะต้องทานแบบให้มันสุกนิด
นะ แต่นี้สุก
อันเนี้ย
อ่ะชิมซิชิมซิ
ๆขอ
ชิมซิ
เจ๊ลองชิมดูค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออชวนไอเอาจานเปลี่ยนให้เจ๊
ขอจานมาใหม่
โอ้โห ขอชิมหน่อยนะคะ รสชาติเป็นยังไงเนาะ
อื้อหือเป็นยังไงคะ
ขอบอกว่าแซ่บหลายค่ะแซ่บมากๆ อร่อยจริงๆ เหนื่อยแล้วค่ะสลบหมดแรง
สาวน้อยหมดแรงแล้วตอนนี้
อื้อหือ
สาวน้อยหมดแรง
แซ่บแซ่บมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ